กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับขอพื้นที่นะครับเปิดรับคนเข้าลีกนะครับผมนะก็เงื่อนไขเดี๋ยวเราไปฟังในช่วงต่อไปกันได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีการแจกเทคนิคนะครับมาในแผนนะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมก็ใครที่รอแผนนี้อยู่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วก็พาไปแนะนำให้นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตนะครับใช้พื้นที่เปิดรับคนเข้าลีกนะครับเพราะว่าในลีกตอนนี้ก็คือ ไม่มีใครช่วยทำกิจกรรมเลยนะครับเนี่ยดูจากกิจกรรมลีกนะครับก็คือตอนนี้คือแพ้สี่ตารวดเลยนะครับแพ้สี่ตารวดเลยก็ส่วนน้อยมากครับที่ทำกิจกรรมก็คือจะเป็นคนที่ทำบ่อยๆนะอันนั้นก็ ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ส่วนที่เหลือที่ไม่ได้ช่วยทำกิจกรรมอันนี้ก็ อาจจะไม่มีเวลาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะพยายาม จัดกิจกรรมเรื่อยๆจัดทัวร์นาเมนต์เรื่อยๆนะครับนะสำหรับใครที่อยู่ในลีก เอ่อจริงๆแล้วอ่ะพวกของรางวัลหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้แทบจะเหมือนกันนะครับนะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้สมัครหรือว่าไม่ทำกิจกรรมตรงนี้นะครับไม่ได้ทำกิจกรรมลีกอ่ะแต้มลีกอาจจะได้น้อยกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็ถึงเวลารี rank เนี่ยหรือว่ารีกิจกรรมลีกอ่ะตรงนี้จะได้แทบจะเท่ากันเลยนะครับแทบจะเท่ากันนะครับแต่ละคนก็อาจจะได้ไม่เท่ากันเหมือนกันนะคนที่ทำกิจกรรมเยอะกว่าอาจจะได้เยอะกว่านะครับผม ผมขออนุญาตใช้พื้นที่นะครับเปิดรับสมัครคนเข้าลีกครับใครที่ยังไม่มีลีกเข้านะครับก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้นะ เงื่อนไขในการสมัครนะครับนะก็คือเพิ่มเพื่อนมานะครับ พิมพ์คำว่า อาร์ พี จี ขีดแล้วก็ Tw เพิ่มเพื่อนมาหลังจากนั้นครับผมจะเป็นคนดึงเข้าลีกเลยนะครับนะอ่ะใครที่ยังไม่มีลีกเข้าครับสมัครกันเข้ามาได้ครับก็รับอยู่ที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง บวกนะครับใครที่มี โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง บวกขึ้นไปครับสมัครกันเข้ามาได้ครับขออนุญาตใช้พื้นที่แป๊บหนึ่งครับนะก่อนที่จะเริ่มซีซั่นใหม่นะครับผมก็จะพยายามหาคนที่แบบว่าร่วม ทำทัวร์นาเมนต์ด้วยกันนะครับนะก็คือช่วยกันเล่นนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆครับที่อยู่ในลีกอ่ะช่วยๆกันหน่อยนะครับนะเพราะว่า สงสารคนอื่นนะครับบางครั้งอ่ะคนอื่นเขาเล่นทุกวันทุกวันทุกวันนะครับแต่ว่าเราก็ อาจจะไม่ค่อยได้ช่วยเนี่ยอันนี้ก็ดูเหมือนจะเอาเปรียบกันนะครับยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับผมนะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำแผนนี่ครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับนะ สี่ สาม หนึ่ง สอง ก็คล้ายๆกับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow จะแตกต่างกันแค่นะครับ แผนนี้มี ซี เอ็ม ทั้งหมด สาม ตัวนะครับแต่ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow นะครับจะมี ซี เอ็ม สอง ตัวแล้วก็ ซี ดี เอ็ม หนึ่ง ตัวแล้วก็กองกลาง ซี เอ เอ็ม นะครับผมนะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนะสำหรับแผนนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครใช้แผนนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำให้ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะครับเทคนิคทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหนที่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่ง ซีซั่นนี้ครับเป็นซีซั่นแรกหลังจากที่มีการอัปเดตมาบอกเลยว่าหลายๆคนมีโอกาสขึ้นไปถึงแชมเปี้ยนแล้วก็สะสม ดาวไปได้เยอะๆนะครับนะคนที่ขยันเล่นก็จะได้ดาวเยอะแต่ผมบอกเลยว่าซีซั่นหน้านี้บอกเลยว่าดูเดือดแน่นอนการขึ้นแชมเปี้ยนอาจจะขึ้นได้น้อยกว่าเดิมนะครับแล้วก็อาจจะขึ้นได้ลำบากกว่าเดิมผมเนี่ยทีมผมเนี่ยถึงจะเป็น โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ก็ตามนะครับอาจจะขึ้นไม่ได้ซะด้วยซ้ำนะครับนะอ่าหนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่เนี่ยอาจจะขึ้นได้ยากแล้วนะครับ ก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงนะครับว่าทำยังไงถึงจะสามารถขึ้นได้นะครับผมบอกเลยว่านะครับซีซั่นต่อไปเนี่ยบอกเลยว่าดูเดือดแน่นอนไม่ว่าจะเป็น วี เอส เอ นะครับนะหรือจะเป็นโหมดผู้จัดการทีมหรือจะเป็น Head to Head นะบอกเลยว่ายังไงก็ตึงนะครับผมณตัวนี้นะครับ ขึ้นไปเล่นเนี่ย เราทุกคนยังสามารถเจอบอทนะครับนะยังไงก็เจอผมก็ยังเจอนะทุกวันนี้ผมยังเจอบอทนะไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือจะเป็นเอ่อแต่ว่า Manager เนี่ยเจอคนละนะครับผมนะเจอแต่ทีมตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ Manager ก็ยังวนเวียนอยู่นะตอนนี้คือยังวนเวียนอยู่ไม่เกินสิบดาวนะครับคือวนเวียนอยู่เงี้ยนะครับผมก็อาจจะเป็นการล็อกผลนะครับว่าคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับนะมีใครที่ยังวนเวียนอยู่ไหมคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับเพราะว่าจะรีซีซั่นแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแจกเทคนิคก่อนรีซีซั่นกันแล้วกันนะครับจะเป็นแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบแผนกันก่อนเลยนะครับนะ แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับจะเป็นแผนตั้งรับเป็นหลักเลยนะครับตั้งรับเป็นหลักก็จะเน้นเป็นสไตล์การต่อบอลการแทงบอลทะลุช่องอะไรประมาณนี้อาศัยจังหวะนะครับผมนะเพื่อที่จะทำประตูนะครับแผนนี้ก็ ถ้าถามว่าโอเคไหมผมคิดว่ามันก็โอเคนะเพราะว่ามันสไตล์คล้ายๆกับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow อาจจะเล่นได้ซะด้วยซ้ำนะครับนะ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow กับ สี่ สาม หนึ่ง สอง เนี่ยอาจจะเล่นคล้ายๆกันเลยนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่ใช้แผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วจะเปลี่ยนมาเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง เนี่ยลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะครับผมก็เดี๋ยวนี้เราจะพาไปแนะนำให้นะก่อนอื่นก็ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่เทคนิคผมนะครับเพราะว่าผมก็ไปดูจากทางต่างประเทศมาอีกทีนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับ อ่ะก่อนที่ไปดูนะครับกิจกรรมใหม่ที่จะมีเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพไปดูเลยนะครับผมตามนี้นะครับผมนะกิจกรรมใหม่ที่จะมีเข้ามาเร็วๆนี้เลยนะครับ ตัวการนักเตะเนี่ยผมยังไม่ confirm นะแต่ว่ามีการปล่อยออกมานะครับว่าตัวการนักเตะจะน่าจะมาประมาณนี้แหละนะครับผมก็ดูตามนี้เลยครับตามตำแหน่งประมาณนี้เลย โอ วี อาร์ นะครับจะขยับขึ้นไปเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ กับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ใครที่ ทำทีมทำ โอ วี อาร์ นะครับก็ รอจัดได้เลยนะครับนะเก็บเงิน เอ็ม สะสมไว้เยอะๆครับก็รอซื้อได้เลยนะครับหรือใครที่อยากจะเติมเกมครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีบริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ต้องการ เอฟ ซี Point นะครับเติมเพื่อสะสมไว้แล้วก็รอไปเปิดตอนกิจกรรมเข้ามานะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูเทคนิคกันนะครับณตอนนี้นะครับโหมด วี เอส เอ นะครับผมก็ขึ้นแชมเปี้ยนมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ Head to Head นะครับก็เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันนะครับแล้วก็โหมดผู้จัดการทีมก็ยังอยู่แชมเปี้ยนเหมือนเดิมนะครับถ้ามันสามารถตกชั้นได้เหมือนซีซั่นก่อนๆนะครับนะบอกเลยว่าหลายคนนะตกชั้นเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ก็มีดาวแค่เจ็ดดาวเท่านั้นนะครับผมนะก็ไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคนนะ ผมก็ขึ้นขึ้นลงๆนะเจ็ดดาวแปดดาวเก้าดาวสิบดาวเนี่ยแล้วก็ลดลงมาเหมือนเดิมนะครับแพ้ชนะเหมือนเดิมเนี่ย เล่นวนไปวนมานะครับก็ไม่รู้จะเล่นไปทำไมนะครับก็เลยเออมันได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับรอเอาไปว่า ซีซั่นหน้าเราค่อยไปลุยกันต่ออีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคนะผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับทุกคนลองเอาไปปรับลองเอาไปใช้ได้นะครับนะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมผมก็ไปดูมาจากทางต่างประเทศมาอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเรื่องเทคนิคนะครับมาในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับนะความเร็วตั้งไว้ที่สองนะครับระยะทางการส่งบอลตั้งไว้ที่หนึ่งครับแล้วก็แนวคิดการเล่นตั้งไว้ที่การบุกนะครับแล้วก็การคุมตำแหน่งครับเป็นอิสระนะครับ การบุกนะครับสอง หนึ่ง สองนะครับแนวโน้มการส่งบอลนะครับอยู่ที่สองครับการเปิดบอลอยู่ที่หนึ่งแล้วก็การยิงอยู่ที่สองนะครับแล้วก็การคุมตำแหน่งเป็นอิสระนะครับ ในส่วนของการตั้งรับนะครับก็จะเป็นสอง หนึ่ง สามนะครับกดดันอยู่ที่สองนะครับระยะห่างอยู่ที่หนึ่งความก้าวร้าวอยู่ที่สามนะครับแล้วก็แนวกองหลังเป็นคุมพื้นที่ครับนี่เป็นเทคนิคของทางต่างประเทศครับนะลองเอาไปใช้ดู เทคนิคจะดีหรือไม่ดีนะครับผมคิดว่าตัวนักเตะค่อนข้างที่จะมีผลครับใครที่มี โอ วี อาร์ ทีมหนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่สามารถใช้ได้นะครับแต่มันก็ไม่ได้แปลว่านะครับเราจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะบางครั้งเนี่ยไอ้คำว่าอิสระกับเป็นระบบเนี่ยมันสำคัญมากๆนะทุกคนลองเอาไปปรับดูแต่ละเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา เห็นว่าทีมของเราเนี่ย คือเล่นเกมไม่ออกเลยขึ้นเกมไม่ได้นะครับลองปรับเปลี่ยนดูอ่ะอย่างสมมติว่าการขึ้นเกมเนี่ยมันเป็นอิสระใช่ไหมเราลองตั้งเป็นระบบดูนี่เปลี่ยนปุ๊บ การขึ้นเกมของเขาจะเปลี่ยนไปนะครับตรงนี้เป็นการแก้เกมนะเพราะว่าทีมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับนะอ่ะแล้วก็ในส่วนของการบุกนะครับถ้าเกิดว่ามันบุกบุกแล้วนะครับแต่ว่าบุกไม่ขึ้น จ่ายบอลแบบมั่วซั่วจ่ายบอลพลาดบ่อยนะครับเราลองเปลี่ยนมาเป็นระบบเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของการบุกเนี่ยเราก็ตั้งเป็นอิสระเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับของในทีมของแต่ละคนนะครับนะมันค่อนข้างที่จะได้ผลนะครับนะสำหรับเรื่องไอการอิสระหรือว่าจะเป็นการคุมตำแหน่งเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับนะในการปรับแผนหรือว่าปรับทีมนะครับผมโอเคนะครับนะนี่เป็นแผนเทคนิคนะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมลองเอาไปใช้ได้นะครับผมก็แนะนำได้ประมาณนี้นะ โอเคครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับนะก็สไตล์การจัดทีมของเรานะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับณตอนนี้ก็ วิดิตนะครับขึ้นเม็ดแดงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยูเซบิโอก็ยังอยู่แค่เม็ดแดงนะครับแนวทางในการจัดทีมของเรานะครับถ้าเกิดว่าไปในกิจกรรมหน้าถามว่ามันไหวไหมก็ ผมว่าไหวนะ โอ วี อาร์ จริงๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ แหละนะครับนะเนี่ย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับถ้าเอาโยนครับออกก็ขึ้นหนึ่งร้อยสิบสี่ เลยเนี่ยเห็นไหมตัวสำรองหรือว่าตัวต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็คือสามารถเล่นได้แหละนะ ถ้าเราไม่แบบ ผมคิดว่าเราคงไม่เจอสุลต่านบ่อยๆนะ เพราะว่าคนที่แบบมีเงิน เอ็ม เยอะๆอะไรเงี้ยดักซื้อนักเตะได้อะไรประมาณนี้หรือคนที่เติมได้แล้วเปิดได้ โอกาสที่เราจะเจอเนี่ยผมคิดว่ามัน ก็มีน้อยแหละส่วนใหญ่ก็จะเจอพวกหนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่เนี่ยนะทั่วไปนะครับเพราะว่าตัวใหม่ๆที่มีเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าราคามันน่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมนะครับผมนะ Aqua Inferno เนี่ยอันนี้กิจกรรมนี้นะครับผมผมก็ตอนนี้ก็คือหยุดทำแล้วนะไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแกลเลอรี่นะครับว่าตัวไหนน่าแลกเปลี่ยนนะครับนะอ่ะสำหรับใครที่มีแต้มชิ้นส่วนนะครับ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนขึ้นไปจะแลกใครดีนะครับผมอ่ะตัวแรกผมแนะนำครับ สัปดาห์แรกก่อนเลยนะครับเริ่มต้นที่สัปดาห์แรกครับ หนึ่งพัน ชิ้นส่วน ถ้าขาดกองหลังนะครับผมแนะนำเป็นคันนาวาโรนะครับผมคันนาวาโรจะมีคันนาวาโรกับวิดิตนะครับตัวนี้สองตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับ อ่า หนึ่งพัน ชิ้นส่วนนะครับ สัปดาห์ที่สองนี้ไม่มีกองหลังนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่สาม อ่ะสัปดาห์ที่สามก็ไม่มีนะครับผมนะอ่า หนึ่งพัน ชิ้นส่วนครับใครที่ขาดกองหลังครับผมแนะนำคานาวาโรกับวิดิตนะครับได้สองตัวนะครับแล้วก็ กองกลางล่ะอ่ะกองกลางสัปดาห์แรกนี่มองข้ามไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าไม่มีตัวไหนที่แบบ เด็ดๆนะครับยังไม่มีนะครับมาดูที่สัปดาห์ที่สองครับสำหรับตำแหน่งกองกลางอ่ะ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนครับโซเตสครับกองกลาง ซี เอ็ม นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของแฮมซิกครับแปดร้อยชิ้นส่วน ตัวนี้บอกเลยว่าทีเด็ดเลยนะครับนะสามารถแลกได้ครับสองตัวนี้แปดร้อยชิ้นส่วนกับ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนนะครับนะอ่าจัดได้เลยนะครับนะโซเตสกับแฮมซิกครับผมต่อไปครับสัปดาห์ที่สามครับมีไหมก็จะมีพอสโคนะครับ โอ เวอร์ หนึ่งร้อยแปด ห้าร้อยชิ้นส่วนนะครับตัวนี้บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับนะยิงไกลดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็อืมอ่ะยังนะครับยัง ต่อไปก็จะเป็นสัปดาห์ที่สี่นะครับมีไหม ที่เด็ดๆเลยอ่ะผมคิดว่า โซบอสไลน์ก็ยังไม่เด็ดเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าชื่นชอบเนี่ยคือสามารถแลกได้นะครับนะโซบอสไลน์เนี่ยตัวนี้นะครับผมนะ อ่ะสามารถจัดได้นะครับ หกร้อยห้าสิบชิ้นส่วนนะครับต่อไปครับกองกลางหมดไปแล้วนะมาดูที่ตำแหน่งกองหน้ากันบ้างครับ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนนะครับผม ตำแหน่งกองหน้าเนี่ย อาซาหนึ่งร้อยแปดผมคิดว่ามองข้ามไปก่อนนะครับยังมีตัวเด็ดๆอีกเยอะมากมายเลยนะครับผม สัปดาห์แรกเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมาดูกันที่สัปดาห์ที่สองนะครับถ้าจะเอาให้คุ้มนะ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนถ้าจะเอาให้คุ้มนะครับ ฟานเพอร์ซี่อ่ะหกร้อยห้าสิบชิ้นส่วนอ่ะตัวนี้เก่งนะครับนะตัวนี้บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับนะเล่นดีนะครับตัวนี้เล่นดี Head to Head Manager นะครับ อ่าสัปดาห์ที่สองก็ มีฟานเพอร์ซี่ตัวเดียวนะครับต่อไปครับสัปดาห์ที่สามนะครับ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนอ่ะลีวันโดนะครับลีวันโดนี่บอกเลยว่าตัวนี้เก่งครับใน Manager นะครับบอกเลยว่าทีเด็ดนะ ถือว่าคุ้มมากครับ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนนะได้ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับ สัปดาห์ที่สี่นะครับจะมีใครบ้างอ่ะเอริกคันโตนานะครับถ้าเน้นแบบว่าแข็งๆถึกๆนะครับนะ อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับเอริกคันโตนาแต่ก็เน้นจบสกอร์นะครับนะบอกเลยว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับผมนะ ก็สามารถแลกได้ครับแปดร้อยชิ้นส่วนนะครับแล้วก็เป็นหลุยส์ฟิโก้นะครับนะ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนครับ อาร์ ดับเบิลยู ตัวนี้ก็เก่งนะครับผม Head to Head Manager เล่นได้นะครับ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนสามารถแลกได้นะครับนะอ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะที่เหลือก็อาจจะมีอ่า ห้าร้อยชิ้นส่วนนะครับหรือจะเป็นพวกอ่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้นส่วนเนี่ยอย่างคาวรัสเคเลียนะครับตัวนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีแต้มชิ้นส่วนเยอะๆนะครับสามารถแลกได้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นส่วนเนี่ยคือสามารถเลือกได้ตามใจชอบได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีแต้มชิ้นส่วนนะครับก็ให้รีบแลกได้เลยนะครับนะก่อนที่กิจกรรมจะหมดก่อนที่จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับระยะเวลาก็ เหลืออีกแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับผมนะ สาม วันรอได้เลยนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับใครที่รอตัวไหนก็รอจัดกันได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมครับฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับรับบริการเติมพาร์ทเติม FC Point นะครับหรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากกันไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากครับ